โอเคครับ อันนี้เรามาอยู่กันกับอุปกรณ์นะครับ ที่แกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับเราแยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ใครครบใครไม่ครบยังไงเนี่ยก็แจ้งจากตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะครับ ว่าแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากอันแรกเลยใหญ่สุดนะครับ ตัวถังนี้เป็นตัวตัวเมนเลยนะครับ เป็นตัว PondoVac นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องดูดนะครับ ถังนี้ต้องมีด้วยนะครับ ถ้าไม่มีนี่แย่เลยนะครับต่อไปนะครับอยากให้มาดูหัวก่อนเลยนะครับ หัวเรามีห้าชนิดก็มีตั้งแต่หัวขัดนะครับ หัวขัดในที่แคบ หัวขัดในที่กว้างนะครับ หัวสระว่ายน้ำนะครับ หัวอเนกประสงค์ แล้วก็หัวดูดใบไม้เศษใบไม้ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกนะครับ อันนี้จะทำคลิปแยกไว้ให้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะดูเพิ่มเติมว่าแต่ละหัวเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ อย่างต่อไปนะครับเป็นก้านดูดนะครับ ก้านดูดอันนี้นะครับ จะยาวจะสามารถต่อกันได้ถึงห้าก้านเลยนะครับ เดี๋ยววิธีการประกอบก้านเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับยาวประมาณ สองจุดสี่ ถึง สองจุดห้า เมตรนะครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเปิดสเปคให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะยาวประมาณ สองจุดสี่ เมตร สองจุดห้า เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นสายดูดนะครับ สายอ่อนเป็นท่อดูดนะครับ ท่อน้ำเข้าทางน้ำเข้านะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ท่อน้ำเข้ากับท่อน้ำออกเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ทางน้ำเข้าเนี่ยจะมีขนาดที่เล็กกว่า แล้วก็จะมีหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นท่ออ่อน อันนี้สำหรับเป็นท่อน้ำอ่อนน้ำออกนะครับ ผมก็ท่ออ่อนเนี่ยจะมีสองอันนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ข้อต่อทางทางดูดน้ำนะครับ ก็จะมีลิ้นยางด้วยนะครับ อันนี้ระวังให้ดีนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กอุดนะครับ ในกรณีที่ใช้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสอนวิธีการบำรุงรักษาด้วยนะครับ ผมอันนี้ประมาณนี้นะครับ ผมแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยนะครับ เป็น คู่มือการใช้งานนะครับ มีภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันมีทุกภาษา และที่สำคัญมีภาษาไทยด้วยนะครับ ซื้อไปอยากให้อ่านก่อนนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ หรือดูคลิปนี้เสร็จแล้วอาจจะยังไม่ครบถ้วนก็อาจจะลองเปิดอ่านดูด้วยนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะมาประกอบเครื่องนี้นะครับ ให้เป็นเครื่องที่สำเร็จพร้อมใช้งานกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการใช้งานของเครื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ก็พอเรา unbox กันเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะครับ ว่าวิธีการประกอบเครื่องเนี่ยประกอบชิ้นส่วนแต่ละชนิดเนี่ยทำยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อต่อท่อทางดูดน้ำนะครับ ก็จะมีลิ้นยางนะครับ แล้วก็จะมีทางทางทางน้ำเข้านะครับ อันนี้อยากให้สังเกตดูดีๆนะครับ ด้านลิ้นยางเนี่ยอยากให้อยู่ข้างในนะครับ และด้านนี้หันออกจากด้านนอกนะครับ ลิ้นยางนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ อยากให้อยู่ด้านล่างไว้ แล้วก็จะมีเกลียวล็อกอยู่นะครับ อันนี้จะเข้ากับเกลียวล็อกทันทีนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบง่ายมากนะครับ กดเข้าไปนิดนึงนะครับ เราจะเห็นรูปกุญแจนะครับ หมุนไปที่ล็อกนะครับ แค่นี้ก็ล็อกเรียบร้อยนะครับ ผมก็ดึง อันนี้ดึงไม่ออกนะครับ ต่อไปนะครับ <coughs> ท่อ ดูดน้ำเข้านะครับ ทางดูดน้ำเข้าเนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ ห้า เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยวิธีการใส่เข้าไปง่ายๆนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว ทางนี้เป็นทางน้ำเข้านะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยแค่ดันเข้าไปแค่นี้เองนะครับ ถามว่าจะหลุดไหมไม่หลุดครับ เพราะว่าอันนี้เป็นถังสุญญากาศนะครับ เดี๋ยวเวลาตอนดูดเนี่ยมันจะเป็นสุญญากาศนะครับ ผมก็พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ได้สายที่ยาวพอสมควร อันนี้เป็นด้ามจับเรานะครับ ด้ามจับเรานะครับ ต่อไปนะครับ เราจะใช้ท่อใสนะครับ เป็นท่อใสเนี่ยเป็นการเสียบกระบอกเข้าไปนะครับ ก็อันเนี้ยทำไมเราต้องใช้ท่อใสอยู่ติดมือเรานะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะได้เห็นว่าสิ่งที่หัวเราดูดขึ้นมาเนี่ยเราดูดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ มีน้ำไหลผ่านหรือเปล่านะครับ บางกรณีนะครับ เครื่องทำงานแต่น้ำไม่ไหลเข้าไปเนี่ยมันทำให้มอเตอร์ไหม้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของมันนะครับ อีกอันนึงนะครับ เราก็สามารถต่อท่อสแตนเลสเข้าไปได้เลยนะครับ อันนี้ให้ดูฝั่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นเป็นฝั่งที่เสียบนะครับ เป็นฝั่งที่เสียบเข้าไปนะครับ ก็เสียบได้เลยนะครับ มีสี่อันก็เสียบได้สี่อันเลย อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของหน้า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 งานของเรานะครับ อันนี้ก็เสียบแล้วแต่ความยาวของเรา อันนี้ผมผมขอสาธิตแค่ เสียบไปท่อสแตนเลสสองอัน ท่อใสหนึ่งอันนะครับ แค่นี้นะครับ อันนี้ก็ยาวมากพอแล้วนะครับ อันนี้ผมผมไม่ค่อยถนัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถอดอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็ใช้เอาเป็นหัวไหนดี อันนี้จะเป็นหัวที่นิยมที่สุดเลยแล้วกันนะ ใช้หัวนี้แล้วกันนะครับ ใช้หัวนี้เสียบแค่นี้เองนะครับ หัวปรับได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหัว fix นะครับ เป็นหัวปรับได้นะครับ หัว adjust นะครับ สามารถปรับทิศทางได้นะครับ แค่นี้นะครับ ก็ทางดูดน้ำเข้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางดูดน้ำออกกันว่าว่าทำยังไง อันนี้ก็เสียบหัวน้ำเข้าเสร็จแล้วนะครับ ท่อน้ำออก นะครับ มีขนาดที่ใหญ่กว่าอย่างที่ผมบอกไปถ้าเทียบกันขนาดนะครับเออขนาดนะฮะมันก็จะใหญ่กว่านะครับถ้าให้ดูกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบท่อท่อออกนะครับ อันนี้อันนี้คือรูน้ำออกนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ โอเค การเสียบท่อน้ำออกนะครับ ถ้าดูหัวเนี่ยจะเสียบฝั่งไหนดี เสียบฝั่งไหนก็ได้นะครับ ก็ <coughs> โอเค นะฮะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ จับตัวถังเครื่องไว้ด้วยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ ไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะครับ เพราะว่าน้ำไหลออกเนี่ยจะเป็นการไหลผ่านนะครับ ไม่ได้เป็นการใช้ปั๊มดูดออกนะครับ แต่อย่างใดนะครับ ผม อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้ปลั๊กตัวนี้ไปเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับ เอาปลั๊กไปเสียบกับไฟบ้านได้เลยนะครับ ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ เอ ซี นะครับ ไปเสียบกับไฟบ้านทำงานได้เลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปที่บ่อกันนะครับ